วันนี้เราจะมาถอดรหัสคะแนนเลือกนายกอบจกันนะคะกับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพารองศาสตราจารย์ดรโอฬารถิ่นบางเตียวซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณอุ้มครับสวัสดีครับคุณเก๋ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกท่านครับ
เปิดพื้นที่ให้อาจารย์ถอดรหัสเลยค่ะอาจารย์ค่ะมันมีหลายจุดมากๆเลยที่น่าจับตามองกับการเลือกตั้งนายกอบจในครั้งนี้ค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วนะครับต้องยอมรับนะครับว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นทุกๆครั้งนะครับประชาชนก็ไม่ได้ตื่นตัวนะครับอย่างกว้างขวางมากนักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับเรามีบทเรียนมาตลอด นะครับว่าที่ผ่านมาการปกครองท้องถิ่นประชาชนมักจะมีส่วนร่วมน้อย
ค่ะ
บทเรียนเหล่านี้ไม่ได้ถูกถอดไม่ได้ถูกแก้ไขไม่ได้ถูกปรับปรุงทั้งที่การปกครองท้องถิ่นโดยหลักการแล้วนะครับเป็นการปกครองที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด
อืม
ถ้าประชาชนรับรู้บทบาทอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น เขาก็เห็นความสำคัญนะครับในการจะมีส่วนร่วม แต่เราละเลยเรื่องนี้ไปเลย
ค่ะ
สองครับการเลือกตั้งของเราเนี่ยนะเราให้เลือกตัดสินใจเลือกเอาวันเสาร์คือจริงๆในวันเสาร์เนี่ยนะครับไม่ได้มีความผิดนะกฎหมายไม่ได้ระบุเลย
ค่ะ
นะครับแล้วแต่นะวิถีปฏิบัติแบบแผนทางการเมืองของเรานั้น
ค่ะ
เราเลือกวันอาทิตย์ ถูกไหมครับพอเลือกวันอาทิตย์เสร็จปั๊บเนี่ยนะกกต.ก็อ้างว่าการเลือกตั้งวันเสาร์เนี่ยเพื่อที่จะให้มีช่องว่างหนึ่งวันเว้นหนึ่งวันในการแก้ปัญหาถ้ามีข้อผิดพลาดบกพร่อง
อืม
ปรากฏว่ามันก็ไปกระทบกับนะครับกลุ่มประชากรประชาชนที่นะครับเขาต้องทำงานวันเสาร์ ในขณะเดียวกันนะครับเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสกลับบ้านในวันเสาร์ บวกกับการเลือกตั้งเที่ยวนี้ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีการเลือกตั้งนอกเขต
อืม ค่ะ
ค่ะ
เหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้สัดส่วนของผู้มาใช้สิทธิ์มันน้อยลง นั่นก็คือกกต.บอกว่าจะทำให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำได้เพียงแค่
ค่ะ
ห้าสิบ นะครับคือส่วนหนึ่งนะ
ห้าสิบแปดเออ
การรณรงค์นี่นะฮะการรณรงค์เนี่ยเราเรื่องการเลือกตั้งเราเราทำเป็นอีเวนต์ไม่ได้ครับ
ค่ะ
คือเราทำการเลือกตั้งเป็นอีเวนต์เนี่ยไม่ได้เลยเราต้องทำให้การเลือกตั้งเป็นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องของประชาชน เพราะการเลือกตั้งนั้นมันเป็นความสำคัญมากในการสร้างความชอบธรรมระหว่างประชาชนกับผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะไปมีอำนาจเรื่องนี้มันเป็นหลักใหญ่ใจความในทางการเมืองว่าถ้าเรายอมรับกระบวนการกลไกในการยึดโยงกับประชาชนเนี่ยจะต้องทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์โปร่งใสยุติธรรมและนะครับสร้างการตื่นตัวทางการเมืองอันนี้ในเชิงหลักการน่าจะมีปัญหาแล้วและการต่อมานะครับคุณอุ้มคุณเก๋
อืม ค่ะ
สิ่งที่ผมตกใจมากก็คือบัตรเสีย
อา
อืม
วันนี้กกต.
บัตรเสียนะ
บอกว่าบัตรเสียนี้ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ใบเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ เก้าแสนเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเปรียบเทียบสัดส่วนง่ายๆนะ เท่ากับนายกอบจนะครับประมาณเก้าคนนะฮะ
อ๋อค่ะ
อืม
เฉลี่ย นายกอบจเก้าคนนะซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ากกตต้องต้องถอดบทเรียน
อืม
แต่เมื่อวานพอดีผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งนายกอบจและสมาชิกสภาอบจนะ
ค่ะ
ผมเลือกเสร็จนะครับแล้วก็ตระเวนดูพื้นที่ต่างๆผมเห็นว่านะกรรมการในหน่วยเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้เลย
ค่ะ
อืมยังไงคะอาจารย์
อืมยังไงเออ
นะไม่ค่อยมีความรู้ในการที่จะแนะนำผู้สมัครคือเขาก็อธิบายนะอธิบายแต่ผมเรื่องผู้สมัครอ่าผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เองก็ยังไงฮะก็ยังเกิดความไม่ยังไม่เข้าใจอะครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ
คือขนาดผมเองอ่ะมีความรู้ถือบัตรแต่ผมยังต้องดูว่าอันไหนนายกอบจอันไหนสมาชิกสภา
อืม
อืม
อันนี้ครับที่ผมคิดว่าทำให้คนรู้สึกว่างงอ่ะพอใบหนึ่งใบหนึ่งนะไม่รู้ใบไหนเป็นใบไหนก็กาผิดกาถูก
อื
กาผิด
ม
ค่ะ
กาถูกสัดส่วนบัตรเสียก็เลยเยอะไอ้ผม
อ๋อ
อืมๆ
ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับที่บอกว่าไปซื้อเสียงให้เป็นบัตรเสียเนี่ยผมคิดว่าไม่
อันนี้บัตรเสีย
ค่ะ
make sense นะฮะ
อา
อืม
ไม่มีใครซื้อเสียงบอกว่าอย่ามาเลือกผมนะ
ค่ะ
ทำให้บัตรเสียนะมันไม่ make sense นะครับ
อืม ค่ะ
โอ้อันนี้สำคัญ
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่า เป็นปัจจัยเรื่องของการรณรงค์ ประชาชนเลยอาจจะสับสน แล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าถ้าเป็นเลือกตั้งใหญ่เนี่ยจะบอกเลยสีนั้นสีนี้ แล้วสื่อเองก็มาช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่สื่อก็ช่วยเยอะนะครับแล้วก็บางครั้งก็คือการเลือกตั้งเราเนี่ยที่ผมบอกว่าเราทำให้เป็นอีเวนต์นะ
อา ค่ะ
เราไม่ทำให้ต่อเนื่องจนเกิดเป็นแบบแผนเป็นที่รับรู้เข้าใจตรงกันว่าบัตรสีนี้นายกนะบัตรสีนี้สมาชิกนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
อ่าแล้วปรากฏว่าคือเวลานับบัตรเนี่ยคือมันงงมากคือจริงๆมีคนเรียกร้องมาเยอะว่าพอเวลาสมัครเป็นทีมระหว่างนายกกับสมาชิกทำไมไม่ทำให้เป็นเบอร์เดียวกันไปเลย
ค่ะ อื
อืม
ม ค่ะ
เนี่ยสมาชิกใบหนึ่งนายกใบหนึ่ง
ๆ ค่ะ
แล้วไอ้เรื่องนี้มันขำมากนะข้อมูลในพื้นที่เนี่ยมีคนโทรมาบอกผมว่าทีมเขามั่นใจว่าที่ได้มาเพราะพลาด
อ้าว
อา
เพราะว่านายกเบอร์หนึ่งอ่ะนายกเบอร์หนึ่งอ่ะและสมาชิกของเขาเนี่ยมันไปเบอร์ตรงกับนายกไอ้คนเลือกก็เลือก
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ยังไง
ค่ะ
อาจจะโดนใบสั่งหรือก็ตามแต่ให้เลือกนายกเบอร์นี้
ๆ อาๆ
ก็ไปเลือกสมาชิกอีกฝั่งหนึ่งเบอร์เดียวกัน
ค่ะๆ
โอ้ นี่เรื่องใหญ่นะคะเนี่ย
ๆอา
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากเรื่องของการให้ข้อมูลความรู้
อาจารย์
และอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ตั้งเอาไว้ว่าตัวของเจ้าหน้าที่เองก็ไม่สามารถที่จะให้ความรู้ณจุดที่เลือกตั้งได้
อืม อืม
ใช่ครับคือมันบางหน่วยก็มีที่เจ้าหน้าที่ให้ความรู้แต่บางหน่วยที่ผมสังเกตดูยังเป็นเด็กและเยาวชนอยู่เลยผมคือผม
ค่ะ อา
อืม
เสียดายนะว่าคือจริงๆแล้วเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับสมควรที่จะมีบทบาท
ค่ะ
ในฐานะกรรมการเพราะให้เขาได้มีโอกาสได้เรียนรู้
ค่ะ
แต่ผมอยากจะให้เขาให้น้ำหนักไปที่นิสิตมหาวิทยาลัยนักศึกษามหาวิทยาลัยที่โตขึ้นมาหน่อยครับ
อื
อืม
ม ๆ ๆอา
อบรมให้เป็นกปนให้มีความรู้ในการเข้าไปดูแลการเลือกตั้งแนะนำบัตรต่างๆแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่มี
ค่ะ
สมัยก่อนนะปีห้าสิบนะผมเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ดูแลกรรมการนะครับ
ค่ะ
เอานิสิตนักศึกษาเนี่ยไปเป็นกปนในการช่วยกันดูแลหน่วยเลือกตั้งซึ่งผมชอบมากคือชอบที่นิสิตนะฮะเขาได้มีโอกาสเรียนรู้ในการทำงานทางการเมืองด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นผมไม่เห็นอีกเลยครับ
อ่า อาจารย์ไปเร็วนิดนึง เพราะว่าเวลาค่อนข้างจำกัด แต่ว่า อ่า อ่า เอา เอา เอาเรื่องของบัตร บัตรไม่เลือกผู้สมัครคนใดเนี่ย ล้านกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยหนึ่ง อันนี้มีนัยยะไหม
นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคือเรื่องเรื่องบัตรที่ไม่ไม่ไม่ลงใครเนี่ยคือแสดงว่าเขามีความรู้เขามีความรู้และบัตรไม่เสียผมเติมมาหนึ่งเขาไม่รู้ว่าอบจมีหน้าหน้าที่อะไร
ค่ะ อ่า อืม
สองที่ผ่านมาไม่เห็นอบจทำอะไรและมีผลสัมพันธ์กับชีวิตเขาในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สามตัวผู้สมัครนะดูแล้วไม่มีความเหมาะสมทั้งคู่
อ่า
ก็เลยตัดสินใจไม่เลือกใครเลย
อืม อืม มองแล้วอาจจะมองไม่เห็นว่า เอ๊ะ จะเลือกใครดี ไม่รู้จะอะไรยังไงดีนะคะ อ่ะ อันนี้ในแง่ของบทเรียนของกกต.เดี๋ยวถอดอาจารย์ถอดรหัสให้แล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้มาสามสีบ้าง แดง ส้ม
ครับ
น้ำเงิน อาจารย์ เอาเริ่มจากแดงก่อน
ครับ
เพราะพูดกันเยอะเลย สรุปสิ้นมนต์ขลังไหม
โอ้
หรือว่ายังไง
ครับต้องต้องบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมวลชนนะครับพี่น้องคนที่รักคุณทักษิณและเพื่อเพื่อไทยจะจะน้อยใจหนึ่งคะแนนชนะคือชนะ
ค่ะ
ต้องต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะ
ค่ะ
หนึ่งชนะคือชนะแต่นะตัวเลขของชัยชนะสำหรับคนที่นะครับให้ความสำคัญกับการก่อการเนี่ย
อ่า
จะรู้เลยว่าชนะขนาดเนี้ยเพื่อไทยเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้คุณทักษิณเป็นเดอะแบกออกเดินสายเองปราศัยทุกอย่างทำทุกอย่างและเชื่อว่านะสิบหก
อืม
สิบเจ็ดจังหวัดต้องชนะและชนะในตัวเลขที่มีนัยยะสำคัญนะครับเพื่อที่จะทำให้เห็นว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยกลับมานโยบายมีผลนะกระแสคุณทักษิณมีผลแต่พอมาชนะแบบนี้ผมคิดว่าคนที่เข้าใจตัวเลขนี้ดีที่สุดก็คือคนที่อยู่มาเลเซียณวันนี้
อืมอืม
ประการต่อมานะฮะในจังหวัดที่เป็นจังหวัดสำคัญนะครับเป็นจังหวัดทางยุทธศาสตร์โดยเฉพาะเชียงราย
ค่ะ
ลำพูนเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นบ้านนะเป็นพื้นที่นะครับบ้านเกิดของคุณทักษิณถึงไม่เรียกเชียงใหม่นะถึงเชียงใหม่ชนะก็ชนะแบบโหเหนื่อยนะฮะซึ่งอันเนี้ยที่ผมคิดว่าโอ้โหที่คือคะแนนนิยมของคุณทักษิณเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
อืม
นะครับจะเสื่อมมนต์ขลังหรือไม่ไม่รู้แต่ประชาชนไม่ได้นะครับรู้สึกถึงคุณทักษิณเหมือนที่คุณทักษิณรู้สึกว่าสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีนี้คนยังโหยหาคุณทักษิณอยู่
อืม
อืม ค่ะ แม้ว่าจะห่างหายจากเวทีไป ไป สิบเจ็ด ปี อ่ะ ใน ในฝากฝั่งที่เขาให้เหตุผลนะ บอกว่า โอ้ ทำได้ผลงานขนาดนี้ก็ถือว่าน่าจะผ่านแล้วนะ อืม
เพื่อไทยเห็นภาพผ่านแสดงว่านายกอบจที่เขาลงเนี่ยไม่มีน้ำยาเลยใช่ไหมไม่มีคะแนนเลยใช่ไหม
อืม
ถูกไหม คือนายกอบจแต่ละคนเนี่ยผมคิดว่าเขาก็มีคะแนนของเขาอยู่ก่อนแล้วทั้งสิ้นนะครับและผมก็ประเมินนะว่าที่คุณทักษิณไปคุณทักษิณประเมินแล้วว่าอบจเหล่านี้น่าจะชนะทั้งสิ้นนะครับอย่างเช่นเชียงรายเนี่ยไปสองรอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปประกาศเลยโอ้โหนี่คือน้องรักไม่เคยทรยศไม่เคยหักหลัง
อืม
ถูกไหมคือถ้าชนะขนาดนี้แสดงว่านายกอบจเนี่ยไม่มีน้ำยา
ค่ะ
จึงเพราะคุณทักษิณใช่หรือไม่ หรือชนะเพราะนะนายกอบจที่ลงสมัครเนี่ยเขามีผลงาน
อ่า
มีเครือข่ายมีต้นทุนคุณทักษิณมาช่วยเสริมให้เป็นท็อปปิ้งนะครับ
อืม
อืม
แล้วการที่ของของอันนี้อันนี้โอเคแล้วใช่ไหมคะของของพรรคประชาชนอันนี้มันมีนัยยะอะไรไหมอาจารย์ถ้าเกิดเราเทียบเคียงกับการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมาค่ะมันหายไปไหนหมดนะคะอาจารย์มันคนละกลุ่มกันเหรอคะ
เอออาจารย์
ผม
หรือยังไง
บอกเลยนะผมเองก็พลาดนะผมก็บอกแล้วว่าพรรคประชาชนน่าจะได้แค่สองจังหวัดก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนะครับระยอง
ค่ะ
อืม
ด้วยเหตุผลที่เห็นสสมีเอกภาพทำงานเป็นทีมนู่นนี่นั่นนะ
ค่ะ
แต่พอไปดูจริงๆแล้วนะแล้วก็พบว่า พรรคประชาชนนะเข้าใจปัญหาท้องถิ่นแต่ไม่เข้าใจการเมืองท้องถิ่น
อืม ยังไงคะอาจารย์
อ่ะ ค่ะ
ไม่เข้าใจการเมืองท้องถิ่น
คือเวลาสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจะทำแบบแพทเทิร์นเดียวกับการเมืองระดับชาติ
อืม
เปิดตัว สี่สิบห้า วันทำนโยบายเจาะคนเมืองเจาะคนหมู่บ้านจัดสรร แต่จังหวัดหนึ่งจังหวัดไม่ได้มีเฉพาะเขตอำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ
มันมีอำเภอรอบนอก
อืม
นะครับเวลาชาวบ้านต่างจังหวัดเลือกผู้ใหญ่บ้านนะเขาเปิดตัวเป็นปีอะครับ
อืม
คือ
ส่วนหนึ่งมันต้องอาศัยนะครับวัฒนธรรมความรู้สึกคุ้นชินอยู่กับปัญหาใกล้ชิดกับประชาชนจนเป็นที่นะครับเชื่อมั่นระดับหนึ่งแต่ผู้สมัครนายกนะครับของอบจพรรคประชาชนเนี่ย
อืม
ส่วนมากก็จะประกาศตัวเอา สี่สิบห้า วันก่อนเลือกตั้ง
อืม
แล้วอาศัยนะฮะ แกนนำมาเป็นตัวช่วยธนาธรนะพิธา
ค่ะ
อืมอืม
คุณเซ้งคุณช่อ
อืม
ซึ่งแบบนี้มันก็รู้สึกว่ามันยังไงมันไม่สอดคล้องลงตัวกับวิถีวัฒนธรรมการเมืองท้องถิ่นนะครับ
อืม
แล้วบวกกับนะ ผมคิดว่าพวกบ้านใหญ่ทั้งหลายโค้งสุดท้ายเขาผนึกกำลังกันนะครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ค่ะมันมีจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือไปเห็นในโลกออนไลน์มาหลายๆคนเนี่ยเขาก็แชร์เหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อหลังจากที่ได้คะแนนไปจากพรรคส้มเนี่ย ประชาวบ้านประชาชนเนี่ยเขาจำยังไม่ได้เลยว่าในเขตเขาเนี่ยสสคือใคร
อ
เหมือน
ใช่
ืม
หายไปเลย
ครับ คือ โดยเฉพาะในเขตรอบนอกในเขตเมืองเขาก็ต้องยอมรับเขาก็ลงพื้นที่นะแต่ความที่ลักษณะวิธีการทำงานของสสพรรคส้มอ่ะก็จะมีวิธีแตกต่างจาก
ค่ะ
นะครับคนอื่นเอาอย่างเช่น งานนะครับมีงานต่างจังหวัด เราก็จะเห็นซุ้มสส
ค่ะ
ถูกไหมเอาของไปให้เอาของไปดูแลงานกฐินงานบวช
ค่ะ
อืม
แต่ของสสพรรคส้มเนี่ยเราไม่เห็นพฤติกรรมแบบนี้เขามีสไตล์อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อา
เขามี วัฒนธรรมที่เขาก็ลงพื้นที่นะแต่ชาวบ้านไม่รู้จักเขาจริงๆนะเพราะว่า
อืม
อืม ๆ
ถ้าเป็นนะครับสส ผู้หลักผู้ใหญ่เราจะเห็นการไปเป็นขบวนรู้เลยว่านี่สสมีรถมีป้ายทุกอย่าง
ค่ะ
แต่บางครั้งสสพรรคส้มก็ไปเนี่ย เขาไปรถสองแถว
อา
ไปแล้วที่นะถ้าไม่ถ้าไม่ใส่เสื้อส้มนี่ไม่รู้เลยว่าสส
อื
อืม
ม อืม ๆ
อ่ะ วิธีการก็สำคัญที่จะทำให้
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับคือตรงนี้ผมว่าเขาต้องไปถอดบทเรียนไปรู้ว่าถ้าเขาอยากทำงานการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเขาต้องเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมทางการเมืองท้องถิ่น
ได้คะแนนค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญนะอย่าไปด้อยค่างานศพงานแต่งงานบุญงานขาวดำงานอะไรพวกนี้อย่าไปด้อยค่าว่าสสว่าผู้แทนไม่มีหน้าที่ไปงานศพไม่มีหน้าที่ไปงานแต่งงานนั่นถูกต้องในเชิงหลักการ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันมีวิถีวัฒนธรรมที่เราต้องเคารพเขาด้วย
ค่ะ
อืม
ต้องต้องคือพูดง่ายๆว่าอยากจะเป็นผู้นำท้องถิ่นต้อง ทำให้สามารถนุ่งผ้าถุงผืนเดียวชาวบ้านให้ได้ครับ
อืม ทีนี้กลุ่มที่น่าจับตามองก็กลุ่มสีน้ำเงินเนี่ยแหละค่ะอาจารย์
อืมๆ ค่ะ
นี่ครับมาเงียบๆกินเรียบอยู่ฮะ
<laughs> เออ
มันเป็นโมเดลเดียวกันครับคุณอุ้มนะ นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าโมเดลเนี้ยถ้าเราดูจากสวนะ
ค่ะ
ตอนสวคุณอุ้มคุณอุ้มคุณเก๋แล้วก็จะบอกว่ามีสวสีส้มมีสวสีแดงที่ไหนได้
อืม
กลายเป็นสวสีน้ำเงิน
พรึ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมอาการเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อาการเดียวกันโดยที่นะคนที่มีบทบาทไม่จำเป็นจะต้องออกมาปราศัยไม่จำเป็นต้องเป็นเดอะแบกนะนั่งอยู่หลังม่านนะครับกินน้ำชากินนะครับวายสบายสบายรอดูผลการเลือกตั้งที่ชนะถล่มทลาย
อืม
ค่ะ แบบนี้นี่มันสะท้อนไปจนถึงภาพที่มันจะฉายไปในอนาคตของภาพใหญ่ว่า
อืม
แดงน่าจะจับขั้วกับน้ำเงินมากกว่าและชัดเจนมากขึ้นและแน่นแฟ้นมากขึ้นไหมคะอาจารย์
ไม่หรอกครับก็อยู่ในภาวะเตียงเดียวคนละฝันนะครับเราเห็นได้จากสภาพของความเป็นพรรคร่วมอำนาจการต่อรองของน้ำเงินจะสูงขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ
อืม
และน้ำน้ำเงินเนี่ยจะไม่ใช่เป็นพรรคตัวแปรอีกแล้ว
อืม
เขาพร้อมจะเป็นพรรคแกนนำและที่สำคัญนะเขาได้จะขึ้นทางร่องก็คือ
อืม
อืม
พูดง่ายๆว่าถ้าเขานะเป็นแกนนำได้ร้อยเสียงเศษๆนะเขาไม่มีความจำเป็นต้องจับมือพรรคเพื่อไทยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ยังมีปปชรมีตทสชมีปชป
ค่ะ
แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำนะพรรคเพื่อไทยก็ต้องเลือกสีน้ำเงิน
อื
ค่ะ
ม ๆ
พรรคเพื่อไทยไม่สามารถจับมือกับพรรคประชาชนได้ภายใต้ นะครับการเมืองภายใต้ลักษณะการเมืองแบบนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์ แล้วอย่างงี้เนี่ยพอเรามองสนามท้องถิ่นนะคะ พอมองไปถึง อ่า อนาคตข้างหน้าเรื่องของเออ
เลือกตั้งใหญ่
เลือกตั้งใหญ่ปีเจ็ดสิบ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ จาก จาก จากการวัดพลังกันในสนามเนี้ยค่ะ อาจารย์เห็นอะไรบ้างในอนาคตข้างหน้าสำหรับการเมืองหลังจบศึก อบจ. เนี่ยค่ะ
คือจริงๆแล้วนะฮะ การได้นายกอบจเนี่ยมันไม่ได้เป็นหลักประกันนะว่าจะชนะในสนามใหญ่นะ
อืม บริบท
แต่มันเป็นนะครับเขาเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองเพื่อเตรียมความพร้อม
อืม ค่ะ
นะเพราะอบจมีทรัพยากรมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลสนับสนุนนะครับเครือข่ายในท้องถิ่นได้มันก็เป็นโอกาสนะครับถ้าสีไหนพรรคไหนได้นะครับนายกอบจ และถามว่ามันจะมีผลยังไงในการเลือกตั้งครั้งหน้าสำหรับผมมีผลมากนะเพราะนะในรอบการเลือกตั้งครั้งนี้เราเริ่มเห็นบทบาทกลับมาอีกรอบหนึ่งของตระกูลการเมืองหรือบ้านใหญ่
ค่ะ
อืม เนี่ยแหละ
ที่ก่อนหน้านี้เราบอกบ้านใหญ่เนี่ยลดบทบาทไปแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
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 แต่การเลือกตั้งอบจมันทำให้เราเห็นบทบาทของบ้านใหญ่อีกรอบหนึ่ง
โอ้ชัดเจน ค่ะ
ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปั๊บมันก็ทำให้การเมืองจะกลายเป็นการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นระหว่างแดงกับน้ำเงิน
อืมใช่
อืม
มันชัดเจนมากจริงๆ เพราะว่าแต่ละแต่ละนามสกุลของแต่ละจังหวัดนี่มันก็จะมาแบบชัดเจนแบบนั้นเลย
อืมๆ
ใช่ครับมันก็จะ
ก็
ค่ะ
เกิดระบบประชาธิปไตยแบบพันธุกรรมฮะ
ค่ะ เออคือ
ถ่ายทอดตั้งแต่โรคเบาหวานนะ
เออ
ก็ไปสู่ลูก
เออ ค่ะ ก็คือโดยภาพรวมบ้านใหญ่ก็ยังคงแข็งแกร่งเนาะสำหรับเรื่องของการเลือกตั้งอบจครั้งนี้เนี่ย
อืม
มันไม่สามารถที่จะมีตัวใหม่ๆเข้าไปสอดแทรกเพื่อที่จะแบบว่าขอแทรกบ้านใหญ่ได้เลย โอ้โหอาจารย์
สองส่วนนะสองส่วนก็คือส่วนแรกบ้านใหญ่เนี่ยเขาเห็น ภัยคุกคามร่วมกันว่าสีส้มคือภัยคุกคาม
อืม
มันก็เลยทำให้บ้านใหญ่จำเป็นจะต้องมาจับไม้จับมือกัน
ค่ะ
ในการจัดการความสัมพันธ์ทางอำนาจในจังหวัด
อืม ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ก็ต้องเห็นหลายๆที่นะก็จัดการปัญหาเพราะก็รู้ว่าที่ผ่านมาเขาแพ้ส้มเพราะว่าเขาแตกออกจากกัน
อื
เขาต้องมาจับมือกันเพื่อนะครับเตรียมความพร้อมและหาจัดสรรพื้นที่ใหม่ในทางการเมืองในขณะเดียวกันนะครับในบางส่วนบ้านใหญ่เองเขาปรับตัวทางการเมืองสูงมากอย่างเช่น
ม ค่ะ
บ้านใหญ่ชลบุรีเนี่ยเขาก็ปรับตัวทางการเมืองมาสู่การเมืองเชิงนโยบาย
ค่ะ
การเมืองเชิงสร้างสรรค์ก็ประกาศเองนะครับชวนคนมาทำงานการเมืองเชิงนโยบายชวนคนทำงานการเมืองเชิงสร้างสร้างสรรค์ไม่โจมตีไม่ให้ร้ายกัน
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งบ้านใหญ่ก็ปรับตัวเขาปรับตัวได้พร้อมๆกับนะการจัดสรรนะครับพื้นที่ทางการเมืองได้เขาก็สามารถรักษาพื้นที่ทางการเมืองได้ในสนามอบจครับ
อืม
อ่ะเอาล่ะวันนี้น่าจะได้เห็นภาพการถอดรหัสของอาจารย์อย่างชัดเจนมากขึ้น
อืมค่ะ
โอกาสหน้ามีโอกาสรบกวนอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ยินดียินดีครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
อาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวนะคะ